สวัสดีครับอาจารย์วันนี้ผมนายศุภวุฒิ เสมอชาติ เลขที่ หกกทมห้าสามทับหนึ่งครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับมดครับ มดเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งครับ อยู่ในตระกูลฟอร์มิซิเดครับผมมีความสามารถหลากหลาย มากมายเป็นที่น่าสนใจของนักศึกษา วิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับ ก็ มดนะครับมีโครงสร้างสามส่วนก็คือหัวอกและก็ท้องนะครับ มดส่วนใหญ่ในทั่วโลกก็มีมากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชนิดนะครับ มีพบได้ทั่วไปตามสภาพแวดล้อมในเขตร้อนหรือเขตหนาวนะครับ แล้วก็มีการอยู่รวมตัวกันอย่างเป็นกลุ่มนะครับ อยู่ช่วยเหลือกันสร้างรังขนาดใหญ่เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย มีการจัด ระเบียบกันในกลุ่มนะครับ แล้วก็ แบ่งหน้าที่การงานกันแต่ละตำแหน่งนะครับ ก็มีการแบ่งชั้นวรรณะกันนะครับ เป็น สามชั้นก็คือมีชั้นราชินี ชั้นวรรณสืบพันธุ์ แล้วก็ ชั้นมดงานนะครับ อันนี้คือมดราชินีนะครับ เป็นมดที่จะคอย ดูแลมด ทุกตัวที่อยู่ในอาณาจักรของตนเองนะครับ จะคอยวางไข่แล้วก็สืบพันธุ์ และหาที่อยู่ต่อไป ส่วนนี้เป็นมดที่ ใช้เป็นมดวรรณสืบพันธุ์นะครับ ก็เมื่อ อาณาจักรมีมดอยู่เยอะแล้วก็จะออกเดินทางเพื่อไปหารัง ทำรังใหม่กับตัวเมียตัวอื่นๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นมดงานนะครับ มดงานก็จะคอยหาอาหาร คอยดูแล คอยกักตุนอาหารเอาไว้กินนะครับ มด งานก็จะมีแบบหลายแบบนะครับ ก็คือมดงานถ้าเป็นตัวขนาดใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นเรียกว่ามดทหารนะครับ จะคอยปกป้องรังตนเองครับ สู้อย่างไม่คิดชีวิต เมื่อมีศัตรูเข้ามานะครับ ส่วนมดงาน ที่ไม่ได้เป็นทหารก็จะคอยเก็บตุนอาหาร แล้วก็คอยดูแลคอยทำหน้าที่ต่างๆอยู่ในรังนะครับ คอยเอาไปหาอาหารไกลๆมาให้นะครับ เพื่อกักตุนเอาไว้ ก็วิวัฒนาการของมดก็ เริ่มจากการเป็นดักแด้ก่อนนะครับ เป็นเป็นไข่แล้วก็เป็นตัวอ่อน แล้วก็มาเป็นดักแด้ แล้วก็กลายมาเป็นตัวเต็มวัยนะครับ อันนี้เป็นมดคันไฟนะครับ ก็จะมีเหล็กใน มีขน มีมดดำนะครับ ก็ มีมดแดงครับ ตัวแดงๆอยู่ตามบ้านนะครับ อันนี้เป็นมดตะนอยครับ ตัวสุดท้าย มีเหล็กในน่ากลัว ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ